ท่านทนายเกี่ยวกับ ประวัติการเป่าแคนประกอบกับพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นไงครับประวัติความเป็นมาครับ
คือ ที่มาของคำว่าแคนเนี่ย มันเป็น อุปกรณ์ของคนโบราณ สมัยโบราณนี่ เวลาป่วยไม่มียา ต้องอาศัยหมอแคน เป่ารักษาปัวภาษาอีสานว่าปัว รักษาคนป่วยคนไข้ในยุคดึกดำบรรพ์เป็นร้อยเป็นพันปีมาแล้วครับพิธีกรรมสื่อสารทางแคนเนี่ยเพื่อว่าให้อะไรแคนเนี่ย เสียงแคนเนี่ยส่งถึงสื่อถึงเจ้าที่เจ้าทาง เทพไทยแถนเทวดาให้ลงมาปกป้องรักษาคุ้มครองคนป่วยหรือคนขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรเลยทำพิธีเรียกเจ้าที่เจ้าทางเทวดาให้มารักษา แล้วในพิธีกรรมมันก็จะมีเสียงแคนประกอบในกิจกรรมของคนอีสาน ยุคดึกดำบรรพ์เป็นพันปีมาแล้วครับแต่ทุกวันนี้มันจะหายแล้วการเป่าแคนในพิธีกรรมสู่ขวัญนาค งานแต่งงานบวชหมดแล้ว ผมจำเป็นต้องมาฟื้น วัฒนธรรมอีสานให้ขึ้นมาใหม่นะครับอันยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ตามนายกอุ๊งอิ๊งว่า ต่อไปเนี่ย ให้มี เสียงแคนในพิธี ขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน สู่ขวัญทุกรูปแบบเพราะว่าแคนนี่เป็น สื่อถึงเจ้าที่เจ้าทางเทพไทยแถนเทวดาให้มา รักษามีเสียงแคนท่านได้สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นครับ อย่างวันนี้ก็ไปหา ไหว้ ปู่ตาแดนศักดิ์สิทธิ์เสมาพันปี ที่ ก่อนมาจะออกรายการนะครับต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางมันเป็น อะไรศาสตร์ลึกลับ เสียงแคนนะครับ คนป่วยนี่สมัยโบราณนี่ต้องแคนอย่างเดียวครับรักษากันไม่มีหมอหรอกไม่มียาหรอกสมัยก่อนครับผม มาทำพิธีนี่ที่บ้านเกิดที่อำนาจเจริญนะครับเพื่อให้ รุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าผู้สนใจ ให้สืบทอดประเพณี ขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบวชสิริมงคลทุกงานอยากให้นำเสียงแคนมาสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น เจ้าที่เจ้าทางเทพไทยแถนเทวดาครับ
แล้วในบทพ่อนาคกับญาติพี่น้อง ที่มาร่วมงานวันนี้กับบายศรีสู่ขวัญและพ่อนาค ใน คือ จันตริเขวิมาเน ทีเประเทจาคาเม ตลุปนาคาเมเกหะวะตุเมเขเต
ต้นมื้อเช้า ไปพระธาตุครับ มื้อเช้าสองบาท
พมมาจยันตุเทวาสรัตละวิสเมยะกคันทัพพนาทั้งหลาย
กราบได้เด้อครับเด้อ
ที่สิงสถิตอยู่ในผืนอากาศอยู่ในพื้นใต้พื้นเหนืออีสานขอจงมาประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ญาติพี่น้องมีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลอยู่ในแก้วสิริปาโมทและก็ญาติพี่น้ ทุกคนทุกท่าน ได้แล้ว แดดฮ้อนกับพระคอใจขอนหายเสือ ปัสสะในวันนี้ ทุกที่พร้อมจักรวาล การทั้งภูมิสถานเจ้าที่จงมาพร้อมกันมาชมเตือนยินดี แม่พาเกิดเข้าสู่ราศี แขนวันเลืออุตนาจึงพาพญาพร้อมเพียง ทั้งนาวานาคงพร้อมกันโย ท่านของแม่ลำบากแท้กินนาน เสียละการหนักหน่วงของแม่ก็เป็นมนต์เพชรแสบหอภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พลังนิพพานะปัจจโยโห ตุ